ปฏิบัติการลับในโลกหลังความตาย ที่พึ่งสุดท้ายของเปรตและญาติ อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของหลวงปู่มั่น การเทศโปรดสิ่งมีชีวิตจำพวกกายทิพย์ในภพภูมิต่างๆ ก็เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่ง ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้กระทำอย่างแข็งขันมาโดยตลอดถึงวันมรณภาพ ไม่ว่าจะพักอยู่ที่ใด หลวงปู่มั่นจำต้องได้ติดต่อสื่อสารกับพวกกายทิพย์ประเภทต่างๆอยู่เสมอ ยิ่งเวลาพักอยู่ในป่า ในเขาลึก อันปราศจากผู้คนด้วยแล้ว พวกกายทิพย์จากภพภูมิชั้นต่างๆ ก็ยิ่งมาเกี่ยวข้องกับท่านมากเป็นพิเศษ แทบไม่เว้นแต่ละคืน แม้แต่พวกผีเปรตที่รอรับทายทานจากญาติๆก็ยังอุตส่าห์มาติดต่อกับท่าน เพื่อขอให้ท่านช่วยเมตตาบอกกับญาติๆให้ทำบุญทำทาน แล้วอุทิศแผ่กุศลไปให้ ความทุกข์จะได้เบาลง เวลาหลวงปู่มั่นถามถึงญาติของผีเปรตที่มาขอส่วนบุญว่าเป็นใคร ก็บอกกันไปคนละโลก จนไม่รู้เรื่องกัน เพราะผู้ที่ตายไปตกนรกตั้งหมื่นตั้งแสนปี กว่าจะพ้นโทษขึ้นมา และเสวยเศษกรรมปลีกย่อย ก็นานจนไม่สามารถค้นหาต้นตอหน่อแขนง โคตรแท้ได้ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็สุดวิสัยจะช่วยได้ ต้องยอมทนทุกข์ทรมานเสวยกรรมต่อไป โดยไม่รู้กำหนด รายที่พอช่วยเหลือได้บ้างก็มี เช่นรายที่เสวยผลกรรมไม่นานและไม่หนัก ทั้งอยู่ในฐานะที่ควรจะรับทานจากญาติได้ เพราะโคตรแท้ที่เป็นญาติก็ยังอยู่ ชื่อญาติและสถานที่ก็จำได้ ยังอยู่ไม่ไกลกับสถานที่ที่มาติดต่อขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่มั่น ซึ่งถ้าอย่างนี้ท่านก็สามารถอนุเคราะห์ช่วยเหลือได้ โดยการหาอุบายแสดงธรรมให้ญาติคนนั้นคนนั้นได้ทราบ แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ล่วงลับ ซึ่งรอรับพร้อมอยู่แล้ว แต่บางรายก็สามารถรับส่วนกุศลจากการอุทิศของผู้ใจบุญทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปได้เอง หลวงปู่มั่นเล่าว่า ผีเปรตนี้พิสดารมาก และมีถึงหลายร้อยหลายพันจำพวก จนไม่สามารถนับอ่านได้ ทั้งยังมาเกี่ยวข้องกับท่านมากกว่ากายทิพย์จำพวกอื่นๆ เพราะพวกนี้หมดที่พึ่งอาศัย เหมือนต้องรอคอยลมหายใจจากพวกอื่น จนไม่เป็นตัวของตัวเอง จึงกล่าวได้ว่า หลวงปู่มั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเปรต ผี เทวดา เทพ อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ นาค ครุฑ ไม่ว่าจะภพหยาบหรือภพละเอียด ก็สามารถรู้ไปได้อย่างไม่มีประมาณ ในสิ่งที่สุดวิสัยของตาเนื้อ แบบคนธรรมดาจะเห็นและเข้าใจได้ นอกเสียจากว่าท่านจะไม่เล่าทั้งหมดตามที่รู้เห็นมาเท่านั้น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง